ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพาไปดูไอติมขายดีนะคะ ที่ขายตามตลาดนัดตามริมถนนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีแบบไหนกันบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ คือไอติมกะทิค่ะเพื่อนๆ ขายตามริมถนนนะคะ ขายดีกันเลยค่ะ มีใส่เครื่องให้เลือกด้วยนะคะ อย่างเจ้านี้นะคะ ก็จะมีลูกชิดกับขนมปังค่ะ บางเจ้าก็มีเครื่องให้เลือกเยอะเลยนะคะราคานะคะมีเริ่มต้นตั้งแต่ สิบห้า บาท ยี่สิบ บาทขึ้นไปนะคะ แล้วแต่เราสั่งได้นะคะสำหรับคนที่ชอบกินไอติมนะคะ ไอติมกะทิก็ถือว่าเป็นเมนูโปรดอีกเมนูหนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะแบบที่สองนะคะ ไอติมไผ่ทองค่ะ ขายตามรถเข็นทั่วไปอย่างนี้นะคะ แบบนี้ขายดีเลยค่ะ มีหลายราคาให้เลือกเลยค่ะเพื่อนๆ
ใส่ข้าวเหนียวกับลูกชิดนะคะ
ไอติมไผ่ทองเจ้านี้นะคะ มีหลายรสชาติให้เลือกกันเลยค่ะ
สีส้มอะไรอะคะ
ชาไทยครับ
เอาชาไทยแล้วเอามะนาว สีเขียวนี่อะไรอะคะ
ชาเขียว
ชาเขียวค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตสี่สี่รส
ครับ
สีเหลืองนี่อะไรอะคะ
วานิลาชีสวานิลาชีส
เอาวันนี้เอาห้ารสเลยได้ไหม
ได้ครับ
ถ้าขนมปังได้ไอติมกี่ลูกอะคะ
เจ็ดแปดลูกครับ
เจ็ดแปดลูกอะคะ
ร้านนี้
ราดช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่
ถั่วไม่เอานะ
เอาถั่วด้วยค่ะ
สงสัยจะไม่ออกแล้วมันเย็นอากาศ
นะคะเอาสตรอเบอรี่
ครับอากาศเย็น
สตรอเบอรี่ราด แล้วถ้าเป็นถ้วยอย่างนี้เท่าไหร่อะคะ
มีสิบห้ายี่สิบสามสิบบาท
อ๋อ
สิบห้าบาท
อ๋อ
ไอติมใส่ขนมปังแบบนี้ ยี่สิบ บาทค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกเจ้าหนึ่งค่ะ
สิบห้าเอาขนมปังอะค่ะ เอาค่ะ ใส่เครื่องเลยค่ะ อืม ไม่เอากะทิอะค่ะ เอาทุกรส ใส่ค่ะ
ไอติมไผ่ทองร้านนี้นะคะ ขนมปัง สิบห้า บาท แต่ปริมาณก็ได้น้อยกว่าราคา ยี่สิบ บาทค่ะเพื่อนๆแบบที่สามนะคะ ไอติมเขย่าแบบนี้นะคะ ใส่พวกน้ำอัดลมเป็นสีๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่างร้านนี้ขายสามไม้สิบค่ะ พวกออกร้านตามงานต่างๆนะคะ แบบร้านนี้นะคะ ขายไม้ละห้าบาทค่ะ ร้านนี้ก็ขายไม้ละห้าบาทค่ะ ไอติมร้านนี้นะคะ ขายที่จตุจักรก็ไม้ละห้าบาทค่ะแบบที่สี่คือไอติมโบราณนะคะ ไม้ละสิบบาทค่ะ
มีรสอะไรบ้างอะคะ
ช็อกโกแลตสตุช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ใบเตยเผือกถั่วดำมะนาวกะทิชานมหรือกาแฟ
มีมะนาวด้วย
ไอติมโบราณแบบนี้นะคะ ไม้ละสิบบาท มีให้เลือกหลายรสชาติเลยค่ะ รสชาติที่ขายดีที่สุดเลย เจ้าของร้านบอกว่าคือทุเรียนค่ะ ร้านนี้นะคะ ขายที่ตลาดนัดพระประแดงอาเขตเสาร์อาทิตย์ค่ะ ช่วงเย็นๆประมาณสี่โมงเป็นต้นไปค่ะ
ทุเรียน สิบบาทครับ
ก็มะนาว
เอาไอติมทุเรียนสอง
ครับผม
เพื่อนๆสวัสดีค่ะไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ